น็อตเพลาขาดครับพี่น้อง เดี๋ยวได้ทำการเปลี่ยนน็อตนะครับผม เรียบร้อยครับเฮ็ดงานต่อได้ครับ ขาดตัวเดียว โอเคนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับ ก็ยังอยู่กับทีมงานไร่พรเจริญหนึ่งคือเก่านะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ผมก็สิพามาชม รถ ใหญ่ขี้ไก่นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมจะพามาชมรถใหญ่ขี้ไก่ครับ ก็จะเป็น 7610S นะครับผม ตู้ Air VIP เหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็พามาชม ทีมงานไร่พรเจริญ เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยนะครับผม พื้นที่ตรงนี้ก็80 ไร่นะครับผมแปลงเดียวนะครับ80 ไร่นะครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่าย รถใหญ่ขี้ไก่ให้พี่น้องได้ชมนะครับผม ว่าวิธีการใช้งานมันเป็นจังไดนะครับ มันทำงานแบบใดนะครับผม ขี้ไก่ก็เป็นขี้ไก่แกบนะครับพี่น้อง กินเดี๋ยวโอ้ยกินดีขนาดครับผม โอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยว ไปชมการทำงานของรถใหญ่ขี้ไก่เลยนะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็พามาชม รถ ใหญ่ของเหม็นนะครับผม เป็นขี้ไก่แกบนะครับผม เอาไว้ รองพื้นนะครับ เพื่อปลูกอ้อยนะครับ บอกง่ายๆก็เตรียมดินแล้วครับพี่น้อง เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยนะครับผม คลิปนี้เขาก็มากับ 7610S Turbo นะครับผม นี่นะครับพี่น้องมันก็จะเป็น ตัวปั้นอยู่ข้างหลังนะครับผมขี้ไก่มันก็สิไหลมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตัวน้ำเลี้ยงขี้ไก่ออกมาท้ายนะครับผม ผมก็จะท้ายใกล้ไว้นะครับผมพี่น้อง มันเหม็นนะครับแล้วก็มันจะดีดใส่ผมอีกครับ โอ้เห็ดดีแห้งพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีครับ นี่เด้อครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับ ผมก็เพิ่งเห็นเทื่อแรกคือกันนะครับผม เทื่อแรกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยอีหยังก็มีแต่เทื่อแรกเนาะครับ มันก็บ่เคยเห็นอยู่ดีเนาะครับผม คลิปนี้ก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายให้ชมพร้อมนะครับ มึงพี่น้องครับ มันไหลมามันก็ สิเตะนะครับมันจะมีตัวปั้นนะครับผม ให้แม่นเป็นคนนะครับก็ พอยังไงก็ว่านเอานะครับผม อันนี้เพิ่นมาใส่เครื่องว่านนะครับผม โอ้เฮ็ดดีเนาะพี่น้อง เขาใกล้ไว้ได้นะครับพี่น้อง ผมก็สิได้ถ่ายแค่อยู่ไกลๆนะครับ เพราะว่ามันดีดไกลนะครับแล้วก็อีกอย่างมันเหม็นนะครับผม ก็จะเป็นลมแล้วพี่น้องเอ้ยผมก็ได้ มาแล้วครับพี่น้อง มาชมมุมข้างหลังนะมั้งโอ้โห พุ่งไก่แห้งอยู่ครับ โอ้ก็ดีแล้วไปแล้วครับพี่น้องมันก็ฉีค่อยๆไหลออกมานะครับ มึงเนาะครับพี่น้องเฮ้ย เข้าท่าเว้ย มาครับ คลิปนี้ก็มาเล่นของเหม็นนะพี่น้อง แดดก็แดดนะครับ เหม็นก็เหม็นนะครับผมโอ้ ทั้งแดดทั้งเหม็นนะพี่น้อง แต่ผมก็อดเอานะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมของพี่น้องเขานะครับผม อยากให้พี่น้องเห็นกับผมนะครับ ว่าทุกมื้อนี้เนี่ย มันพัฒนาไปไกลแล้วครับพี่น้องเอ้ย สิไปใส่แรงงานคนนี่บ่ไหวนะครับค่าแรงแพงนะครับผม ค่าแรงแพงก็ค่าน้ำมันนะครับทุกมื้อนี่ ค่าน้ำมันแพงแล้วค่าแรงแพงกว่านะครับผม โอ้สุดยอดแห้งครับพี่น้อง เฮ็ดดีครับแค่ นี่ครับ โอ้ยเหม็นพี่น้อง มึงครับโอ้มันดีดออกมาสิเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนมันจอดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายมันใกล้ๆนะครับมันเป็นระบบแบบไหนนะครับ7610S เทอร์โบนะครับ กับหน้างาน ใหญ่ขี้ไก่ครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานเขาเจ้าเนี่ยเฮ็ดแบบสบายเลยนะครับผม พากันนั่งในห้องแอร์เบิดทุกคนเลยนะครับผม นี่แหละนะครับ ที่เขาเจ้าว่าทำงานในห้องแอร์นะครับผม เฮ็ดงานการเกษตรนี่ก็ให้อยู่ในห้องแอร์ได้นะครับพี่น้อง โอ้ สำบายครับขนาดครับ นี่ครับ ขี้ไก่มันใหญ่ในพื้นที่กว้างอยู่นะครับผม ประมาณ ห่วย 6-7 เมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่กว้างมันเนี่ย หน้ากว้างที่มันดีดไปนะครับผม น่าจะมี 6 เมตรนะครับ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับ ไปกลับกับ 12 นะครับ ก็ถือว่าแล้วเร็วนะครับ อ๋อ นี่นะครับ มันจะเป็นตัวปั่นขี้ไก่นะครับผม บอกง่ายๆคือตัวเตะขี้ไก่แหละครับ นี่ครับ ระบบข้างหลังพอดีเพิ่นจอดนะครับผม มีการอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับพี่น้อง เพลาปั่นขี้ไก่ขาดนะครับผม ต้องได้ไปทำการเปลี่ยนน็อตใหม่นะครับผม โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ